สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบทาโรต์อินเบอร์ลินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะ ของชาววันพุธในช่วงเดือนตุลาคม 2563 นะคะ การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ก็จะมีทั้งคนโสด คนเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็กรณีพิเศษสำหรับมือที่ 3 หรือว่าคนที่สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้นแต่อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ มาดูซิว่าคุณได้ภาพไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณ The Sun 10 ดาบ 6 ถ้วย 5 ไม้เท้าพระราชาถือเหรียญ 1 ถ้วย 8 ดาบ 8 ถ้วย The Moon แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ 9 ถ้วยนะคะ มองว่าความรักของคนโสดนะในหลายๆคนนะคะ มีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ใบแรกได้ The Sun เลยนะคะสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายนะในช่วงนี้นะคะ ถือว่ามีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ ถ้าจะเจอเหมือนกับว่าจะเป็นคนเก่าๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะคนพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็คนที่ดูดีมีฐานะทางด้านการเงินการทอง คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ที่จะเข้ามา แล้วก็เป็นลักษณะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คนเก่าๆจะกลับมานะสำหรับบางคนที่อาจจะรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะ ส่วนคนคุยกันอยู่อาจจะมีบ้างในบางครั้งที่ไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ในอนาคตค่อนข้างดีนะ แต่นี้เรามาดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร ลักษณะเหมือนกับว่ามีความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ คล้ายๆว่าล้มทั้งยืนเลยไพ่ไปเนี้ย แสดงว่าคนรักของคุณเขาอาจจะทำอะไรให้คุณเสียความรู้สึกหรือว่าเสียใจก็ได้นะคะ คล้ายๆว่าถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทรยศนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น เพราะว่าในหลายๆคนอาจจะมีเรื่องอะไรขัดใจกันก็ได้นะคะ เกิดความเสียใจ ส่วนด้านความคิดของคุณ คุณก็คิดว่าเขายังรักคุณแล้วก็คุณก็รักเขานะ บางคนถ้ามีปัญหากันไปสำหรับคนคุย คุณคิดว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาหาคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังให้โอกาสเขานะ และสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมาแน่นอน มองว่าต้องมีปัญหามีความขัดแย้งระหองระแหงกันไปนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหากันน่ะ เพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการฟาดฟันนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีการชิงดีชิงเด่นกัน มีปัญหากันเกิดขึ้น มีความขัดแย้งที่ไม่ลงตัวนะคะสำหรับสิ่งที่ผ่านมา หรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการให้เขาว่าเข้าใจคุณรักคุณแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ใกล้กันนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ มีความเป็นไปได้นะสำหรับคนโสดที่ไม่เจอใครจะได้เจอคนที่ ดูดีมีฐานะมีการเงินการทอง มีงานที่มั่นคงนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เปิดใจได้เลยนะคะ เหมือนกับว่าจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล อุปถัมภ์ค้ำชูคุณก็ได้ แต่ก็เหมือนกับว่าค่อนข้างเจ้าชู้พอสมควรนะ แต่ยังไงถึงแม้ว่าลักษณะเขาเจ้าชู้ แต่ขอให้เขาดูแลคุณก็พอนะคะ ส่วนด้านอนาคตแน่นอน 1ถ้วยขึ้น แสดงว่าจะต้องมีรักใหม่ๆเข้ามาสำหรับบางคนที่เคยอกหักผิดหวังนะคะ จะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแน่นอน จะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้คุณ มีการเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ถือว่ามีความรักที่ดีเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนสิ่งที่คุณกลัว กลัวว่า คนรักของคุณอาจจะบล็อกคุณหรือว่าปิดกั้นขาดการติดต่อนะคะ เพราะว่าในหลายคนถ้าทะเลาะกันไปหรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านั้น อาจจะมีการบล็อกกันไว้ก็ได้นะคะ คุณก็เลยเครียดมากมายในขณะนี้นะคะ และคุณก็กลัวว่าเขาจะ ไม่ติดต่อกลับมาก็มีความเป็นไปได้นะ คุณก็เลยทุกข์ทั้งกายและก็ใจนะคะ มีปัญหามากมายที่ยังหาทางออกไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว แล้วก็การวางแผนในอนาคตของคุณเหมือนกับว่าคุณวางแผนเอาไว้ดิบดีนะ ว่าจะมีชีวิตคู่ด้วยกัน หรือว่ามีความรักที่ดีวันดีคืนนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มีการหันหลังให้กันนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณอาจจะหันหลังให้คุณ หรือคุณอาจจะหันหลังให้เขาก็ได้ แต่ยังมีความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็ยังตัดใจจากกันไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าถึงแม้จะหันหลังให้กัน แต่ก็เหมือนกับว่ายังมีความผูกพันกันอยู่ ยังตัดใจยังไม่ขาดนะคะ แต่เพียงแค่ว่า มีเรื่องขัดใจกัน แล้วก็น้อยใจกันมากกว่านะ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะกลับมาแล้วก็ มีความรักที่ดีราบรื่นนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ คุณมีความกังวลใจนะ คุณมีความกังวลใจสงสัย แล้วก็ไม่แน่ใจ แล้วก็อยู่กับความทุกข์โศกนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าจมปักอยู่กับความทุกข์โศกมากกว่านะ ยังไม่มีการปล่อยวางนะคะ เหมือนกับว่าคุณยังทำใจไม่ได้หรือว่าปล่อยวางไม่ได้ แล้วก็มีความกังวลใจนะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายสิ่งที่ได้รับ มีความเป็นไปได้ว่าเขากลับมานะคะ กลับมา แต่ไพ่ใบนี้ ก็ต้อง ทำใจไว้ 50-50 ด้วยนะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะกลับมาแต่ยังมีอะไรปิดบังอยู่ และอาจจะยังมีปัญหาอะไรที่ยังไม่เคลียร์นะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่ายังไงก็กลับมานะ เพราะว่าไพ่ใบแรกได้เดอะซันนะคะ ความรักความสัมพันธ์อาจจะกลับมาขอโอกาสหรือว่าเริ่มต้นกันใหม่ แต่ยังไงก็เหมือนกับว่าจะกลายเป็นรักซ้อนหรือว่ายังมีอะไรปิดบังอยู่ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขายังเจ้าชู้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าคุณรักเขาคุณก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจให้ได้นะ กับความเป็นตัวตนของเขานะคะ สำหรับคนคุยกันอยู่ ส่วนคนโสด ที่ยังไม่เจอใครก็อาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็เป็นคนทางไกลด้วยหรือไม่ก็รักเก่าๆ มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมา หรือไม่ก็อาจจะรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ แต่ยังไงก็ขอให้เปิดใจ ยอมรับกับโอกาสที่จะเข้ามาในเร็ววันนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ส่วนคนคุยกันอยู่ถึงแม้ว่าจะกลับมา แต่เขาอาจจะยังไม่เคลียร์หรือว่ายังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณมากนัก แต่ก็ขอให้คุณให้โอกาสกับเขาก็แล้วกันนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราไปดูซิสำหรับคนเป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณได้10ไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้า 9เหรียญ 5เหรียญ 6ดาบ เด็กถือถ้วย เด็กถือดาบ กงล้อ 3ดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 3ไม้เท้านะคะ มองว่าสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว ยังต้องรอต่อไปนะคะสำหรับบางคนที่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านั้นนะคะ เหมือนกับว่าต้องมีการรอคอยนะ แต่นี้มาดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไร เพราะว่าไพ่ใบแรกได้10ไม้เท้าเลย ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยังสะสางไม่เสร็จสิ้นนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่าใบไม้หล่น ผู้ชายคนนี้พยายามเก็บกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้าง เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะ แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะ เหมือนกับว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาที่เป็นปัญหาเป็นประเด็น แล้วก็อุปสรรคปัญหาของคุณไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่า ความรักระหว่างคุณและคู่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่กลายเป็นปัญหาใหญ่ เป็นเพียงแค่น้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่จู้จี้จุกจิกกวนใจแล้วก็เลยกลายเป็นความวุ่นวายนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่ๆนะ แต่เพียงแค่ว่าความวุ่นวายเกิดจากคุณและก็คู่มากกว่า ในบางครั้งเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องนะคะ แล้วก็มักจะเหยียบย่ำซ้ำเติมซึ่งกันและกันนะไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจกันเท่าไหร่นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาส่วนสิ่งที่คุณคิดเอาไว้คุณคิดว่าความรักของคุณน่ะเหมือนจะดูดีนะแต่จริงๆแล้ว เป็นความสุขที่ เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ภายนอกนะคะแต่จริงๆแล้วจิตใจของคุณเงียบเหงาว้าเหว่นะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณมีเงินมีทอง มีฐานะที่ดี เหมือนจะมีความสุขแต่จริงๆแล้วมีความทุกข์ในใจนะคะที่บอกใครไม่ได้ ส่วนสิ่งที่ผ่านมามองว่าคุณอาจจะรับรู้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้แต่คล้ายๆว่าคุณถูกปิดหูปิดตานะคะ ในบางครั้งคุณก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปิดหูปิดตานะแต่มองว่าตาคุณจะสว่างนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มีโอกาสที่ตาจะสว่างนะแต่บางครั้งคุณอาจจะรับรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่ามีปัญหานะ มีความเป็นไปได้ว่า คุณและคนรักหันหลังให้กันนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าสิ่งที่คุณต้องการเป็นเช่นไรคุณต้องการให้คู่ของคุณน่ะ ร่วมมือร่วมใจกับคุณฝ่าฟันปัญหานะคะแต่เหมือนกับว่าเขาทิ้งปัญหาให้คุณแก้เพียงฝ่ายเดียวอะ ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าความรักของคุณน่ะยังไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ ยังไม่ประสบชัยชนะนะคะยังมีปัญหามากมายที่ต้องแก้ไขเพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณอยู่เพียงแค่กึ่งกลางของสะพานนะคะ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันน่ะ คุณก็เลยต้องการให้คู่ของคุณน่ะ ร่วมมือร่วมใจกับคุณเพื่อฝ่าฟันกับปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าทิ้งปัญหาให้คุณแก้ไขเพียงฝ่ายเดียวนะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะต้องการมีความรักที่ราบรื่นสดใสนะคะ ส่วนด้านอนาคตมองว่าคู่ของคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่มองว่าต่างคนต่างอาจจะไม่ค่อยสนใจกันนะคะ มีความรักให้กันแต่เหมือนกับว่านับวันก็เฉยเมยนะเพราะว่าบางคนอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ต่างคนต่างอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจใส่ใจนะคะ เหมือนกับว่ารักกันน้อยลง เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเห็นไหมปลาหลุดจากถ้วยอ่ะก็แสดงว่าไม่ค่อยสนใจอ่ะ แต่ถามว่ายังรักกันไหมก็ยังรักนะคะ ก็ยังถือว่ายังรักกันอยู่ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะ ไม่มีการแสดงออก สิ่งที่ดีให้กันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เย็นชานะ และก็สิ่งที่คุณกลัวความหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจกันหรือคุณอาจจะ ระแวงสงสัยคู่ของคุณอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็คอยจับผิด คอยแอบมองแอบสอดส่องเขาอยู่ก็ได้นะ ลักษณะเหมือนกับว่าไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าไหร่อ่ะ หรือไม่ค่อยเชื่อใจกันนะคะ มีเรื่องระ หวาดระแวงสงสัยกันอยู่ตลอดเวลา กับหาความสุขทางใจไม่ได้นะคะ แล้วก็เป้าหมายหรือว่าแผนการที่วางไว้ ก็วางแผนเอาไว้ว่าจะปรับความเข้าใจนะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณก็ยังห่วงใยเขานะคะ หรือบางคนถ้าอยู่ห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านั้น คุณก็ยังมีเป้าหมายในชีวิตว่าเขาจะกลับมารีเทิร์นกับคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง แต่ไพ่ใบนี้มองว่าคุณยังมีเรื่องเสียใจ ทุกข์ใจ แล้วก็เหมือนกับว่าตรอมใจนะคะไพ่ใบนี้นะสามดาบขึ้นน่ะ แสดงว่าจะต้องมีเรื่องอะไรที่หวาดระแวงคลางแคลงใจอยู่อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวใจ มีความทุกข์ทางด้านจิตใจนะคะ เหมือนกับว่าคู่คุณอาจจะทำให้คุณเสียใจอย่างสุดซึ้งอยู่ก็ได้นะ ความคาดหวังของคุณที่ว่าจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้นนั้น อาจจะไม่ใช่นะคะ แต่เนี้ยเราไปดูซิว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นเช่นไรกับสิ่งที่ได้รับเหมือนกับว่า ยังต้องมีการรอคอยต่อไปนะคะ คล้ายๆว่าบางคนอาจจะรอคอยคู่คุณอยู่ก็ได้นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหากันไปนะคะ รอคอยให้เขากลับมาพูดคุยและเคลียร์กันใหม่ ยังไงคุณก็ยังรักแล้วก็ให้อภัยเขาอยู่เสมอนะคะ ถามว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสกลับมาไหมลักษณะภาพไพ่ยังไม่มีการกลับมานะแต่เพียงแค่ว่าต้องรอต่อไปนะคะ หรือบางคนถ้ากลับมา ก็เหมือนกับว่ายังเป็นเหมือนเดิมนะเขาก็ไม่สนใจคุณนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจอย่างที่บอกนะคะสามดาบเหมือนกับว่าความต้องการของคุณนั้นเกี่ยวกับความรักยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ยังไปไม่ถึงชัยชนะนะ เป็นเพราะว่าคุณและคู่อาจจะไม่ร่วมมือร่วมใจกันก็ได้นะคะ ต่างคนต่างฝ่ายอาจจะมีอีโก้หรือว่าทิฐินะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาในขณะนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอก สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเหมือนกับว่าจะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ ยังต้อง มีปัญหาที่คุณต้องแก้ไขต่อไปนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ถ้าบางคนถ้าอยู่ด้วยกัน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้พูดคุยแล้วก็เคลียร์กันนะคะ จะได้มีความรักที่ยั่งยืนยาวนานนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนเป็นคู่เป็นครอบครัว แต่นี้เรามาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่3หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนล่ะ ความรักเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ5ดาบ 7ถ้วย พระราชินีถือไม้เท้า The Death 5ถ้วย 8ดาบ 9เหรียญ 9ถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเมจิกเชียนนะคะ อันนี้มาดูซิว่าความรักของคนที่เป็นมือที่3หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มองภาพไพ่ความรักของคุณเหมือนกับว่าเป็นการสร้างภาพนะ แต่นี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเกี่ยวกับความรัก มองว่าเขาคนนั้นน่ะทิ้งคุณไปนะ หันหลังให้คุณหรือไม่ก็สร้างปัญหาให้คุณนะคะ เพราะว่า5ดาบขึ้นน่ะเหมือนกับว่าคุณน่ะถูกเอาเปรียบนะ ถูกเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในขณะนี้มีความเป็นไปได้ว่าเขาทิ้งคุณไปนะ ส่วนอุปสรรคปัญหามองว่าเขาอะเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่รู้จักพอนะ แสดงว่าเขาต้องมีตัวเลือกเข้ามานะคะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีคนหลายคน มีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ เขาถึงได้เททิ้งคุณน่ะ ในขณะนี้นะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณแบกรับปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ คุณคิดว่าคุณสามารถพึ่งตัวเองได้นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณต้องพึ่งพาตัวเองมากกว่าที่จะคิดพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขานะ เพราะพระราชินีถือไม้เท้าอ่ะ คุณเป็นผู้หญิงเก่งนะ หน้าที่การงานของคุณก็ดี และคุณก็มีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ใบนี้คุณเป็นลักษณะเหมือนกับว่า working woman นะ สามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ มากกว่าที่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะคะ ถ้าคุณจะคิดพึ่งพาอาศัยเขานะ ไม่ได้นะ ต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นการดี แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาหรือว่าที่ผ่านมามองว่ามีการจบกันไปนะคะ ลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าเขาคนนั้นบอกเลิกคุณนะ เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่รักคุณแล้วก็ได้ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรแต่เขาโยนความผิดให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรเขาก็โยนความผิดให้กับคุณแต่เพียงฝ่ายเดียวนะ แล้วก็บอกว่าไม่รักคุณหรือว่าเราเลิกกันเถอะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่คล้ายๆว่าบอกเลิกนะคะ บางคนอาจจะจบมันไปแล้วก็ได้ คล้ายๆว่าน้ำผึ้งอาบยาพิษนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการให้เขากลับมาหาคุณนะ แต่ไพ่ใบนี้ตรงกันข้าม มองว่า กลายเป็นอดีตนะคะ คุณ เหมือนกับว่าคุณจมปักอยู่กับอดีตน่ะ มีความรักที่ผิดหวังนะ ไม่สมหวังนะคะ ทั้งๆคุณอาจจะมีโอกาสที่ดี แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะ ยังไม่สามารถลืมอดีตก็ได้ เหมือนกับว่าคุณน่ะยังไม่สามารถลืมอดีตได้ และคุณก็ยังไม่สามารถปล่อยวางเกี่ยวกับความรักได้นะคะ คล้ายๆว่าคุณยังจมปักอยู่กับอดีตเหมือนเดิมนะ เหมือนกับว่าคุณต้องการปล่อยวาง แต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ ส่วนด้านอนาคตมองว่าจะมีการบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อ แล้วก็เหมือนกับว่ามีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นะคะ ยังมีเรื่องเครียดคิดมาก แล้วก็ทุกข์ใจ แล้วก็สิ่งที่คุณกลัว กลัวว่าความรักของคุณน่ะ อาจจะถึงทางตันนะคะ ไปต่อไม่ไหว เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เป็นสองใบนะ กับสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้กับ สิ่งที่คุณกลัว คุณกลัวว่าความรักของคุณน่ะ ภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะเหมือนเป็นการสร้างภาพนะ เหมือนดูดีมีความสุข แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นความทุกข์ภายในนะคะ ภายนอกของคุณดูดีมีความสดใส เหมือนกับว่ามีความสุขมีความแฮปปี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นความสุขแต่เพียงภายนอกกายนะคะ แต่ภายในใจนั้นน่ะ มีความว้าเหว่นะ มันถูกทอดทิ้งให้เดียวดายนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ ขาดยาบำรุงวิตามินหัวใจนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าภายนอกของคุณน่ะ มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะ แต่เหมือนกับว่าคุณขาดวิตามินบำรุงหัวใจนะคะ ที่ยังไม่พร้อมสำหรับคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขายังจะรักคุณแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ แล้วก็สิ่งที่ได้รับ มองว่าก็ยังมีการติดต่อนะ แต่เหมือนกับว่าเป็นการสร้างภาพโกหกหลอกลวงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้อย่าไว้ใจเขานะ ถึงแม้ว่าจะได้ไพ่ที่ดีก็ตาม แต่การกลับมาหรือว่าติดต่อกลับมา เหมือนกับว่าเขากลับมาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณมากกว่า แล้วก็อาจจะกลับมาโกหกหลอกลวง สร้างภาพให้คุณไว้ใจตายใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะทำให้คุณเจ็บในหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ารักๆเลิกๆนะ แล้วก็บล็อกคุณไปอ่ะ เพราะว่าอนาคตเหมือนกับว่าจะมีการบล็อกกันอีกนะคะ ณ ปัจจุบันเขาอาจจะขาดการติดต่อคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะหันหลังให้คุณ แต่อนาคตถึงแม้ว่ากลับมาเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะมีคนหลายคนนะ ทั้งๆคุณก็ไม่ได้มีความผิดอะไร แต่สุดท้ายแล้วเขาก็โยนความผิดให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเป็นความผิดที่คุณน่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่รับรู้ปัญหาอะไร คล้ายๆคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้แล้วก็เอาเปรียบคุณนะคะ แนวโน้มโดยรวมมองว่าความรักความสัมพันธ์ของมือที่3ยังไม่มีความสุขแล้วก็ยังไม่มีความสบายใจนะคะ คล้ายๆว่าเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ และคุณก็ยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ แล้วก็ยังไม่สามารถลืมเขาได้นะคะ เพราะว่าใจคุณรักแล้วก็ผูกพันกับเขาคนนั้นนะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ในทุกสถานะความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าไพ่จะออกมาอย่างไรก็ขอให้ คุณ ตัดสินใจดีๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ